สำหรับใครนะครับผมที่กำลังมองหาร้านเติม UC เกม PUBG Mobile นะครับทีมแนะนำเป็นร้าน Top Up Gamer เลยนะครับผมเพราะว่าถูกกว่าการเติมเองในเกม 10-15% นะครับเติมรวดเร็วใช้เวลาเพียงแค่ 5-10 นาทีนะครับปลอดภัย 100% เพราะทางร้านใช้บัตรเลเซอร์แท้นะครับทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับผมเช่น Free Fire ROV แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับหากสนใจนะครับแอดไลน์มาได้ที่ ID @topupgamer นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะรีบๆไปเติมกันนะทุกคน
จะได้แบบ เข้ามาช่วยกันดู stream เอ๋ คนนี้ก็ไม่มีปืน ถึงขั้นเราต้องโดดตาม ชั้นนี้ฟาร์มยัง เจอกันอีกเหรอ เฮ้ยมันเจอกันง่ายขนาดนั้นน่ะ แปลว่าเมื่อกี้ก็แตกพร้อมกันดีกันนะน่าจะล่วงพร้อมกัน แมปนี้มันแคบ คนเลยเจอกันง่าย มันไกลไปเนาะน่าจะไม่มีคนลง จอดฟาร์มไปดี คูณ6อีกอันนะ ใส่คูณ6 2อันเลย ไม่ M4 2ก็บอกไปดิ ทำเป็นเล่นไป PUBG ออกมายังภาค2 PUBG New เหรอครับ New State เหรอ ยังไม่ออกครับ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่ ก็อยากเล่นอยู่นะ แต่เล่นไม่ได้ ขับรถหาคนนี่ล่วงง่ายจะจัด เอาละเว้ย เอาละว้า ฝั่งโน้นยิงกันยับเลยทุกคน ข้างในโรงงานน่าจะไม่มีคนนะ เฮ้ย ไม่น็อกได้ไง ถามจริง น่าโดนตอนละคิมอะ ได้กี่คิวอ่ะ อย่าบอกนะว่าได้มา1คิว เก็บหมดเลยเหรอ ไม่น็อกอ่ะ ไม่น็อกอ่ะ วัดคมวัดคมวัดคม เสียแผนหมดบอทมา เฮ้ย ลงไปนู่นแล้วเหรอ What ลูกซองคนบอทคนนี้เล่น กว่าบอทยิงตาย แต่ลูกซองนี่เม็ดเดียวล่วงนะ เกมนี้รู้สึกว่าเริ่มจะได้ยิงมั่งแล้ว ยิงบอทแต่แหละ คนไม่ได้ยิงหรอก บอทเพียบ ไม่เหมือนได้ยินเสียงคนใกล้ๆเลยวะ เจอแล้ว ยากหน่อยนะครับ บนบ้านยังอยู่ ก็เข่าขวาดิ ขึ้นนู่นเลยเหรอ โหยอ้อมไกลไกล อ่าฮะ ไปไงจ๊ะทีเนี้ย เจ็บถึงซวง แสบแน่นอนคนข้างบนโดน แต่ว่าเราต้องไปปล้นกระสุนเขาก่อนเพราะตอนนี้กระสุนคิมหมดวะ ใส่ชุดดำได้มองยากจัด ว้าวมีสุนอยู่ วง100 กว่าเมตรเลยเหรอ มันอะไรกันนะกันหนาเนี่ย ไม่เขาถึงวิ่งถอย ว้าวงก็ไกลอะ อยากจะเล่นต่ออีกนิดแต่ไม่เอาดีกว่า หน้าวงบวกกันเพียบเลยดูดิ วงเจ็บเหลือเกิน จะรอดกันเหรอ ผีหรือหงส์เขาว่ากันไป ไอ้ชา ทำไมเหมือนเห็นหัวคน ติดหมดเลย โอ้ยตายตาย เจ็บแสบยิ่งนัก10 ปีก็บีบแล้ววง นี่ก็ยิงไม่พักเลย มันนอนอยู่หลังหินนะน่ะ นอนอยู่หลังหินอีกไม่ได้ ต้องเข้าวงก่อน 3 คนเหรอจ๊ะ ได้ทีละ เอาไง ดึงกันได้อะ ว้าว เหลือหนึ่งแล้ว เกินไป กินไก่ สวยครับ เกมก่อนไม่ได้กินไง เกมนี้ขอจัดเต็มเลยนะ <laughs> จัดแบบจัดหนักๆ